คุณ พระราชพัฒนวัชรบัณฑิตที่เคารพ อย่างสูง อาจารย์เจ้าคุณพระราชพัฒนวัชรบัณฑิตรองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่นสมภารเจ้าวาดวัดธาตุพระรามหลวง และครูบาอาจารย์ทุกทุกรูป เจริญสุขเจริญพรญาติโยมคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยาย ลูกหลานเยาวชนทุกท่านทุกคน รายการบันเทิงธรรม ประจำวันอังคาร อังคารที่เก้าเดือน มกราคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แรมสิบสามค่ำเดือนหนึ่งโยม มื้ออื่นหลับดับแล่นแรมดับเด้อ มื้ออื่นสิบสี่ค่ำเบิดเดือนอ้ายแล้วเบิดเดือนหนึ่งแล้วขึ้นเดือนสองนะ นะคุณญาติคุณโยม บุญคุณล้านแล้ว นะคุณญาติคุณโยมคุณพ่อคุณแม่ บุญกลุ่มเขาใหญ่แล้ว นะเตรียมพร้อมแล้วแต่สำหรับหลายๆวัดเพิ่นที่เอาบุญคุณล้าน บุญกลุ่มเขาใหญ่ นะ เอามื้อนี้ อ่า เก้าเลขเก้าดีญาติโยมเก้าหน้าเก้าหลังทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ คลื่นเสียงสร้างสรรค์ มุ่งมั่นพัฒนา และเพิ่มปัญญาแก่สังคมไทย กระจายเสียงนาคารพิมลธรรมวณีสอนอุทิศสามสิบหมู่หนึ่งนะบ้านโคกศรีตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นมื้อนี้สิบ่เข้าโดนเด้อเพราะว่า เอ่อสิไปแลกเปลี่ยนของขวัญจับฉลากนะเดี๋ยวไล่สดให้เบิ่งนะ อยู่ทางสาลีริกธาตุนะเตรียมอุปกรณ์นะบ่ทันแล้วอยู่อาตมาแต่ว่าเจ้าหน้าที่มาแล้วนะเปิดเครื่องฟืนเครื่องไฟก่อนเด้อ <laughs> เพิ่นเริ่มเก้าโมงก่อนละ เก้าโมงสิบโมงก่อนละเจริญพุทธมนต์ก่อนจับภาคบ่ายดอกแต่ว่า ต้อง ต้องไป มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเถรานุเถระมาเจริญพุทธมนต์และให้พรช่วงเช้า นะเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์เตรียมแล้วบ่ทันแล้วนะ เขาจักน้อยหนึ่งกัน นะทางสถานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า บ้านโคกศรีนี่แหละ พร้อมกันนั้นที่วัดธาตุพระรามหลวง เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น และ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ทางบ้านหนองเมยตำบลหนองตูมอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ สามคืนหลักถ่ายทอดญาติโยม นะในช่วงเช้าแปดนาฬิกาถึงเก้านาฬิการายการอาตมาบันเทิงธรรมเนี่ย แต่ว่ามื้อนี้สิบ่เข้า จบดอกจักน้อยนี่ก็ ไล่สายบ่ทันแล้ว สายสัญญาณลิงก์ใส่ไล่สดนะญาติโยมให้เบิ่งบรรยากาศนะเดี๋ยวไปเฮ็ดบ่โดนเตรียมพร้อมแล้ว แล้วกระทั่งเว็บไซต์เว็บเพจของสถานี เอ็ม ซี ยู เค เค เรดิโอ ดอท คอม เอ็ม ซี ยู เค เค ดอท คอม ตลอดถึงทาง Facebook ของอาตมาโอ้ซุมื้อนี้ยินลงใน YouTube ด้วย เวลาเข้ารายการแล้ว ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันเป็นสัจธรรมมันเป็นสัจจะดีต้องดีชั่วต้องชั่ว ดีเป็นชั่วไม่มีชั่วเป็นดีไม่ได้เป็นไปไม่ได้แต่ถ้ามันเป็นจริงทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเราต้องมีสติตั้งแต่ตอนนี้ไงเพื่อน ถ้ามีสติตั้งแต่ตอนนี้มันต้องคัดแยกอะไรที่มันชั่วร้ายเราไม่เอาเราไม่ทำเราพยายามหลบหลีกมันเราจะทำคุณงามความดีของเราถ้าคุณงามความดีของเราดีมันก็ดี <laughs> ดีตลอดปีเด้อ นะ ดีตลอดไปตั้งใจฟังธรรมะงานฟังธรรมะใหญ่ที่สุดของประเทศก็คือธรรมะ สี่ภาคเด้อ เออ ครั้งเดียวอยู่มหาจุฬาแล้วก็ไปภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางญาติโยมโอ้ยนะ ประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดเมื่อวานนี้ก็ประชุมหน่วยงานราชการ ทีวีทุกช่องเพิ่นว่าถามก๊อตจิแล้ว เอ็ม ซี ยู ที วี จากส่วนกลางมาโอ้ยถ่ายทอดบ่แม่นธรรมดาเด้บ่แม่นเอ่อกล้องหลวงพี่น้อยแบบถ่ายทอดเด้ของเพิ่นนี่กล้องอย่างดีเด้ ประชุมเนี่ยโอ้ยญาติโยมออกไปทั่ว ประเทศ เพราะว่าเป็นงานของในหลวงญาติโยม ที่ ต้องประชุม สามเที่ยแล้วแต่อาตมาเห็นประชุมป๊าด เลยถามก๊อตจิก๊อตจิอันทีวีทุกช่องบ่ทุกช่องอาจารย์พอนะป๊าดโธ่ <laughs> แปลว่าแม่ออกที่ได้ออกทีวีทุกช่องตัวเนี่ย เออกล้องผู้ขามันบุบบับบุบบับที่แม่ออกว้ายมาเด้อนะ นะนะผู้ว่า เป็นนาง หัวแถวเลยหลวงพ่อจังหวัดนาง เป็นประธานเลยเจ้าคุณรองอธิการหน่วยงานทุกหน่วยงานอยู่ใน ศาลากลางหมู่บ้านเนี่ยโอ้ยแต่อาตมาเห็นเราสั่น <laughs> สั่นจังไดป๊าดเพิ่นสิเอาคักเอาแน่แต่ที่พวกเรากรุงกรุงเทพมาเลย เอ่อเขาเรียกว่าหน่วยงานของของทางอ่ากรุงเทพของในหลวงมาเลยโอ้ยญาติโยมเอาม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 า มาฟัง บอกฟังกับฟังทางทีวีก็ได้ดอกนะ ตั้งใจฟังธรรมะ โยม ตั้งใจฟังธรรมะฟังธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะถ้าบ่มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่มีพระธรรม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมอัญญาโกณฑะมีอัญญาโกณฑัญญะมีดวงตาเห็นธรรมเห็นปะ ผู้แรก เฮาชาวพุทธก็ต้องมีพระพุทธ มีพระธรรม มีพระสงฆ์เป็นแก้วสารพัดนึกเด้อนะ เป็นที่เพิงอาศัยถ้าเป็นที่เพิงอาศัยอาศัยที่ไหนอาศัยที่หัวใจ อาศัยที่คนฉลาดนะ นะ คนที่ฉลาดเขาคิดถึงสัจธรรมโยม ขอโทษขออภัย คนที่ฉลาดเขาคิดถึงสัจธรรมสัจธรรมคือความจริง คิดถึงความจริงคิดถึงความจริงในชีวิตของเขาว่าจะมีคุณค่าบ่ แต่คนที่ไม่ฉลาดคนที่ไม่ฉลาดเขาไม่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในหัวใจของเขาเด้ บ่มีพระรัตนตรัยนะบ่จ้องเว้าเนี่ย เขาคิดแต่ตัณหาความทะยานอยากคือเป้าหมายของเขาอยากได้อย่างเดียวเกิดความโลภเกิดความโกรธเกิดความหลงเนี่ย นั่นคือที่เป็นผลประโยชน์ของเขาเด้ชีวิตของเขาก็เลยอมทุกข์อมทุกข์เพราะอะไรเพราะสัจธรรมมันมีของมันอยู่ไง ถ้าคนมีอำนาจวาสนาเท่านั้นถึงได้นับถือพุทธศาสนาเห็นบ่ บุญบารมี เกิดมา ได้หนักยศศักดิ์ ยศหนักศักดิ์ใหญ่ เห็นบ่เพิ่นว่าได้เป็นจักรพรรดิเป็นราชาพระมหากษัตริย์นี่ย้อนบารมีได้ในอินเดียในพระไตรปิฎกอะญาติโยม รองลงมาเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เอ่อเป็นมหาอุบาสิกาเป็นวณิพก ยาจกวณิพกเหมือนเพิ่นก็สิแบ่งไป เอ่อเฮ็ดจังใดเอ่อให้รวยน้อให้ทานเฮ็ดจังใดมีผิวพรรณผ่องใสน้อรักษาศีลเฮ็ดจังใดน้อจิตใจผ่องใสเจริญภาวนา นั่นมันมีเกณฑ์ของมันอยู่เด้ นะให้อายุยืนจังใดรักษาศีลข้อแรกปาณาติปาตาบ่น่ะเห็นบ่โอ้ยยืนเด้ มีเกณฑ์ของเขาเจ้าอยู่ ญาติโยม เพราะฉะนั้นคนเฮาเกิดมานี่โยม เกิดมานี่บางครั้งบางที่ก็ด้วยกิเลสตัณหาความทะยานอยากเวลาคนเกิดมาเกิดมาด้วยบุญกุศลคนทำคุณงามความดีเกิดมาด้วยบุญกุศล เกิดมาชีวิตของเขานี่ราบรื่นดีงามเห็นบ่ แม่พ่วงรัดมีลูกชายเออบ่เป็นฮอดผู้พันเนาะโอ้ยนะ เออบ่แม่นธรรมดา เออแม่จอมศรีมีผู้มาเบิ่งแยงโอ้ยถามว่าไงนี่นางนี่มาจากไสแม่จอมศรีสนอกเออ แต่กี้แตะก่อนคือบ่เห็นแท้สนอกเออ เออเนี่ยผู้ว่าผู้ข่าว่าเป็นลูกสาวเล่า เออที่แท้มาเบิ่งมาเบิ่งยายยายจอมศรี เออเห็นแม่ออกกันเทศสองร้อยเล่าก็ออกสี่สิบบาทโอ้ คนหนุ่มเด้เออบ่ทันเฒ่าดอกอีนางหยังบ่เนี่ยแม่จอมศรีเอ้ยมาดีแท้ ออกน้ำยายเออค่อยออกน้ำได้ได้ยายพะนะ อืมสี่สิบบาทกันเทศน่ะเออเห็นแม่จอมศรีออกสองร้อยก็สิได้อยู่ดอกสองเดือนอ่ากันละยี่สิบนะเพราะเดือนหนึ่งมีสี่ศีลนะขอบคุณอนุโมทนาแม่จอมศรีเด้อเนื้อวานเนี่ย นะ เพิ่นอ่าออกกันเทศเนี่ยคันนั่นก็สิให้หลายหลายเดือนอยู่ดอกเงินผู้เฒ่าบ่ทันออกพะนะโอ้ยบ่ต่างกันดอกนะ เออนะบ่ต่างกันดอกเงินผู้เฒ่าบ่ทันออกแม่เงินเฮียพัดก็บ่ทันออก <laughs> เออ สามสี่เดือนน่ะผู้เฒ่าก็คือกันงบประมาณใหม่แม่ เพิ่นแล้วก็ปรับปรุงเพิ่นเอาเห็นบ่เพิ่นอนุมัติอันนั้นอันนี้บ่แม่นว่าสิออกเลยเด้ซั่นดอกนะ เออมันเพิ่นรออยู่รออยู่เออเงินผู้เฒ่าก็รออยู่นะ รัฐบาลใหม่เพิ่งได้ สามสี่ เดือนสิปึ๊บปั๊บทันทีบ่ได้นั่นดอกนะ จะเพิ่มไปว่าเพิ่นนะ เออนะเนี่ยเพิ่นก็ค่อยเฮ็ดไปปีหน้านี่ออกเร็วเลยฮอดเดือนตุลาพฤศจิกาปึ๊บปั๊บออกหมดเลยญาติโยมบ่ต้องรอเงินผู้เฒ่าก็บ่ต้องรอนะนะ อนุมัติทันทีเลยช่วงกำลัง เอ่อเข้าทีเข้าทางอย่าเพิ่นไปเตะขากันอย่าเพิ่นไปตัดขากันก่อน <laughs> เออ ปีหน้าก็เรียบร้อยดอกบ่ช้าดอกนะปีนี้เพิ่นกำลังเข้าทีเข้าทางเออเนี่ยเห็นบ่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย แต่เวลาเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยญาติโยม เอ่อเป็นมนุษย์เป็นภพกลางอย่าเว้าดูเด้อลองพี่น้อยเงินเงียพัดน่ะเนี่ย เออข่อยเป็นรัฐมนตรีเนี่ยข่อยออกให้เร็วๆเด้อเจ้าบ่ได้เว้าจ้อยๆจังซี่ดอก <laughs> เออเจ้าเว้าดูเจ้าเว้าดู <laughs> เออข่อยปลดเจ้าเด้ซั่นดอกเออครับ เออ บ่อาตมาบ่ถามหาจักเที่ยดอกบ่เป็นหยังดอกอนุโมทนาพอได้ค่าฟืนค่าไฟ <laughs> เออนะค่าอินเทอร์เน็ตอยู่วัดบ่เป็นหยังดอกออกมานี่เสียค่าอินเทอร์เน็ตอยู่วัดให้หลวงพี่หลวงพ่อให้ญาติโยมได้เล่นโลดนะ ดีเด้มีอินเทอร์เน็ตมีกล้องวงจรปิดพอได้เบิ่งไปต่างถิ่นต่างแดนเปิดเบิ่งโอ้มื้อใดอินเทอร์เน็ตดับนี่กล้องวงจรปิดก็ดับเด้ เบิ่งก็บ่ได้ผู้ใดลักกันตู้บริจาค <laughs> ผู้ใดงัดตู้บริจาคอยู่วัดนี่เบิ่งบ่ได้เด้ เออคันมีเน็ตแน่เนี่ยโอ้เข้าท่าเว้ยนะกล้องหมุนไปไสก็ได้เบ้าไปก็ได้แม่ออกเนี่ยก็ได้ยินอยู่เด้ เออเนี่ยแต่ว่าก็ อ่าต้องเสียเนี่ยเด้อก็สิบ่เสียเขาตัดคือหม้อแปลงไฟนี่เด้แป๊บปั๊บเขาเดียวเขานัดวันที่สิบบ่เฮ็ดวันที่สิบเขามายกหม้อไปโลดโอ้ยสนอก <laughs> เออพี่สาวบอกเนื้อน้องเด้ อีสู นะ เออเขามีใบมาวันที่สิบโอ้ยเงินก็หลายอยู่สูมึงเอาเงินไปหยังสะดอกเออบอกมันน่ะเขาสิมาตัดไฟเด้สะดอกเออเขายกอีหลีเด้พวกการไฟฟ้าอย่าคิดว่าเขาสิบ่ตัดเด้ แต่ว่ามื้อนี้สิตัดฮอดเอ่อมหาจุฬาบ่โคกศรีนี่เพิ่นประกาศแล้วมื้อวานนี่ว่าเอ่อจะเอาไฟลงนะน้ำนี่ไม่มีใช้นะช่วงเช้าเก้านาฬิกาถึงเวลาสิบหกนาฬิกาตำบลโคกศรี <laughs> โอ้เอ่อกระเทือนมาฮอดมจรบ่บ่พะนะเพิ่นว่ามีเส้นทางของของของเพิ่นไปอยู่อย่าเพิ่มตัดเด้อมื้อนี้มีงาน <laughs> กันตัดนี่บอกเนี่ยเด้อการไฟฟ้าเอ้ย แต่โคกศรีนี่เพิ่นประกาศอยู่แม่แหลมแม่บูดเพิ่นประเพิ่นมาบอกนั่นล่ะเพิ่นประกาศอยู่ในบ้านอาจารย์นั่นดอก ไฟเพิ่นสิตัดเด้เอากระทบฮอดเฮาบ่แม่แหลมว่าบ่ฮอดเอาเราเป็นหยังเนี่ย เพราะฉะนั้นอ่าฟังได้ผู้ข่าวคิดว่าถ้าเพิ่นตัดไฟฮอดเก้านาฬิกาฮอดสิบหกนาฬิกาเว้ยนะ เออวิทยุก็บ่ได้เปิดเด้แม่ออกก็อ่ากะอักกะอวนเด้เพราะฉะนั้นช่วงนี้บ่ทันตัดไฟ <laughs> เออคันกระทบมาฮอดเฮานี่เก้านาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกาเด้อพี่น้องเอ้ยคันดับก็แปลว่าเพิ่นตัดกระทบมาฮอดเฮานี่ว่าบ่กระทบฮอดเฮาเอาเพราะฉะนั้นนี่เอ่อพ่อพ่อฟังได้อยู่เก้านาฬิกานี่นะแต่แปดนาฬิกาเพิ่นบ่ทันตัดดอกเพิ่นให้ตัดคันเพิ่นบอกว่าเก้าก็คือเก้าเด้ เออฮอดสิบหกนาฬิกานี่เอาเออเพิ่นเฮ็ดสงสัยเพิ่นเฮ็ดไฟเพิ่นเฮ็ดไฟเส้นทางไฟของเพิ่นคันเพิ่นเฮ็ดแน่นี่เพิ่นเอาไฟลงโลดเอาขออนุโมทนาเอ้าขอออกซะญาติโยม คุณพ่อคุณแม่พออาตมาก็สิไปเตรียมเครื่องอุปกรณ์นะของอาตมา อ่าเพื่อสิไล่สดงานอ่าให้พรเจริญพุทธมนต์เป็นสิริมงคลผู้บริหารมีหลวงพ่อ อ่าเจ้าคุณต่างๆที่มาร่วมงานผู้บริหารต่างๆของวิไลสงฆ์เลยวิไลสงฆ์ร้อยเอ็ดวิไลสงฆ์มหาสารคามเพิ่นก็จะให้ตัวแทนมาหรือผู้อำนวยการหรือผอ.หรือเจ้าหน้าที่คณะอาจารย์มาร่วมอยู่ในการจับแลกเปลี่ยนของขวัญปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะนะในปีนี้เราก็ให้พรและรับพรเจริญพุทธมนต์เป็นสิริมงคลในช่วงเช้าภาคบ่ายยังค่อยไล่แลกเปลี่ยนของขวัญอ้าวขอจบไปเพียงแค่นี้ขอเจริญพร